สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้าจะมาพูดถึงเรื่องพลังงานที่เข้ามาในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ให้ทุกคนได้ฟังกัน ก็คือว่ามันจะมีพลังงานที่เข้ามา ในวันวิสุวัตวันที่ 21 ก็คือความเข้มข้นของพลังงานที่เข้ามาปะทุกับดวงอาทิตย์คลื่นความถี่ที่เข้ามา พร้อมกับการเรียงตัวของดาวเคราะห์ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ คือครีมายันและวิสุวัต มันจะเป็นพลังงานที่เข้ามา สู่โลกของเราสูงมาก ทำให้เราทุกคนเกิดความเหนื่อยล้าจากผลของกระบวนการผสมผสานระหว่างพลังงานใหม่ที่เขารวมตัวเข้าด้วยกัน ซึ่งมันก็จะเป็นกระบวนการของการวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นและการปรับเปลี่ยนโลกและ ปรับเปลี่ยนระบบของร่างกาย ระบบประสาท ระบบจักระ ระบบ DNA ของมนุษย์โลกของเราด้วยนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงการชำระล้างโลก ซึ่งจะรุนแรงแล้วก็ มันจะมีผลต่อชีวิตประจำวันของเรา คือในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย มันจะมี ความสำคัญก็คือว่า มันเป็นภารกิจสุดท้ายของพลังงานเก่า มันก็เลยจะส่งผลกระทบ ต่อการฟื้นฟูหรือว่าสถานการณ์ต่างๆในอดีตเนี่ยค่ะ ที่มันน่ารำคาญที่เหมือนกับดาวพุธถอยหลังเข้าคลองเนี่ยค่ะ มันจะเป็นสถานการณ์ที่ ปะปนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตทั้งหลาย สำหรับเซลล์ในร่างกายของเรา เซลล์ก็กำลังดูดซึมด้วยการหดตัวของเซลล์ พลังงานใหม่ของเซลล์ก็จัดเรียงตัวกันใหม่ เพราะว่าเซลล์เหล่านี้กำลังส่งผ่านไปยังจิตสำนึกอื่นๆ ซึ่งครอบคลุมร่างกาย ทั้งหมด ของเราคือตั้งแต่ศีรษะ สมอง เครือข่ายประสาทไปจนถึงเท้า มันก็เหมือนกับการเปลี่ยนชุดใหม่นั่นแหละค่ะ คือการเปลี่ยนโครงสร้างเซลล์ มันเป็นอะไรที่ วิเศษแต่ว่ามันก็ดูซับซ้อน อย่างเห็นได้ชัดเลย ก็คือว่าร่างกายของเราเนี่ย มันก็จะ ไม่เคยประสบเหตุการณ์นี้มาก่อน แต่ตอนนี้มันก็คือจะ เริ่มมีประสบการณ์ขึ้นมา ก็คือว่า มันจะเป็นการสร้างรูปแบบ ใหม่ คือร่างกายใหม่ของมนุษย์ อวัยวะของมนุษย์ก็จะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนบทบาทในรูปแบบของ ร่างคือหรือว่าขนาดหรือว่ารวมตัวการ รวมถึงเส้นเลือดของเราด้วยค่ะและก็ส่วนอื่นๆของร่างกายของเรา ซึ่งจะเกิดขึ้นในทุกเซลล์เปรียบเสมือนกับการชำระล้างของตัวเองคือชำระล้างสิ่งเก่า ออกจากตัวของเราระดับเซลล์ซึ่ง บางส่วนเนี่ยจะย้ายไปที่ใหม่ จะย้ายไปสถานที่ทำงานใหม่คือบางส่วนก็ เซลล์บางส่วนก็จะเข้ามาแทนที่ บางส่วนก็จะถูกดูดซึมแล้วก็รวมตัวเข้ากับงานใหม่สิ่งนี้ มันเหมือนกับ เกิดขึ้น คือเซลล์ที่กำลังรักษาตัว ปรับตัวกับการเกิดใหม่ คือโดยทั่วไปแล้วร่างกายของเราเนี่ยเซลล์มันจะถูก แยกออกจากกันซึ่งทำให้เซลล์เหล่านั้นมันเบาลง ซึ่งจะเปลี่ยนบทบาทของจักระของเรา เป็นครั้งแรกทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ เขาเนี่ย ได้พยายามทำความเข้าใจ เพื่อให้พวกเขาหรือว่าทุกคนเนี่ย ได้พยายาม เข้าใจในสิ่งที่ตนเองกำลังประสบอยู่ตอนนี้ค่ะ คือเส้นเมริเดียนส่วนกลางของร่างกายของเราที่อยู่ในจักระ มันกำลังปรับสมดุลทุกสิ่งต้องเคลื่อนไหวความถี่ต่างๆเราก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะเพื่อว่าให้ร่างกายและจิตใจของเราสมดุล สู่เหมาะกับโลกมิติที่5ที่กำลัง จะได้รับการปรับเปลี่ยน ทีเนี้ย มันทำให้ เกิดความเข้มข้นตั้งแต่ต้นเดือนขึ้นมาแล้วตั้งแต่วันที่3จนถึงวันที่21ของเดือนมีนาคมเนี่ยค่ะ มันจะเป็นกระบวนการที่ทำให้เรารู้สึกว่ารำคาญเนื้อรำคาญตัว ไม่ว่าจะเป็นระบบประสาทหรือว่าระบบของร่างกายของเราหรือว่าจิตใจของเราด้วยค่ะมันจะส่งผลกระทบทั้งหมดเลยเพราะว่า พลังงานของความเป็นชายหรือว่าก็เรียกว่าพลังงานชายอันศักดิ์สิทธิ์มันกระฉับกระเฉงมากขึ้น ทั้งบนโลกของเราแล้วก็ เหลือแต่พลังงานของสตรีที่มันจะต้องมีทั้งสองอย่างคือมันจะต้องมีเป็นพลังงานที่มันรวมตัวกันเข้ามาเช่นเดียวกับทุกชีวิตที่ เป็นส่วนหนึ่งที่ ถูกสร้างขึ้น บนโลกของเรา มันก็เลยส่งผลให้โลกของเราเนี่ยเกิดภัยพิบัติต่างๆจะมีแผ่นดินไหวที่รุนแรง และทำให้เกิดความไม่พอใจสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในโลกของเรามากมาย เพราะว่าโลกของเราเนี่ย กำลังขับเคลื่อนด้วยพลังงานที่กำลังส่งเข้ามา ก็คือพลังงานชายที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ให้มันคล้ายคลึงแล้วก็คู่ขนาน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเราค่ะ มันคือความสำคัญและเป็นพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกคนเนี่ย จะได้สัมผัส อย่างเช่นสังคมของฝั่งยุโรปตะวันตกตอนนี้ค่ะที่กำลังเกิดขึ้น มันเป็นการล่มสลายของ พลังงานเก่า หรือว่าโลกเก่า ที่ มันจะเป็นที่อาศัยของ มูลเซลลูล่า ของคนที่เขามีอำนาจในการสั่งการ เกี่ยวกับโครงสร้างต่างๆในโลกของเรา และมันจะก่อให้เกิดความขัดแย้ง มันจะเหมือนกับสงคราม ก็ไม่ต่างกันนะคะ คือทั้งภัยพิบัติ ทั้งสงคราม ทั้ง สงครามเศรษฐกิจ และสงครามการเมืองอะค่ะ ทีนี้ โครงร่างชายในปัจจุบันเนี่ย มันก็กำลังจะ พังทลายลง แล้วก็ทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นก็คือ จะมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ต่างๆที่รุนแรงที่เกิดขึ้น มันก็เลยทำให้ดู โกลาหลวุ่นวาย คือที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็เหมือนกับการตายแล้วเกิดใหม่ แล้วก็ เข้าไปสู่ วสันต์วิษณุวัฒน์ความขัดแย้งทางสังคมการเมืองหรือว่า เศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้ามามีบทบาท มากขึ้น เพราะว่าโลกของเราเนี่ย มันถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานใหม่ มันจะเกิดแผ่นดินไหว เกิดขึ้นมากมาย แล้วก็ ดวงอาทิตย์ก็จะส่งพลังงานออกมาเป็นกระบวนการเดียวกับปัจจุบัน ของเราที่เรา รู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ศีรษะของเรา ฟันของเรา คอของเรา หรือว่า อาการ ร้อนวูบวาบในร่างกายของเราปวดศีรษะ หรือว่า เกิดความงงสงสัย ความไม่จริงต่างๆ ทั้งกระบวนการต่างๆ อากาศร้อนวูบวาบ หรือว่ามีความอยากอาหารที่มันเปลี่ยนไปอะค่ะ ส่วนการดื่มน้ำมันก็จะมีความรู้สึกว่าเรา รู้สึกกระหายน้ำจังเลย แล้วก็มีความรู้สึกกังวลใจต่างๆ แล้วก็จักระช่องท้องทางเพศหรือว่าฐานต่างๆเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก็คือ คนที่มีประจำเดือนหรืออะไรต่างๆ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีการคลาดเคลื่อนหรือว่ามากน้อยหรือมีอาการแบบ อาการคันต่างๆทางร่างกาย แล้วก็ ทางเดินหายใจต่างๆเนี่ยมันติดขัดชั่วคราว แล้วก็ มีความรู้สึกว่า บริเวณท้อง หรือว่าอวัยวะต่างๆมันปั่นป่วน การเห็นการได้ยินทางหู การรับรู้หรือว่าการปัสสาวะมีการย่อยระบบย่อยอาหารต่างๆเนี่ย มันก็จะเกิดการปั่นป่วนเกิดขึ้น ร่างกายก็อาจจะมีการ ปวดเมื่อยตัวปวดศีรษะ มีอาการมึนงงหรือว่าอาการเหม่อลอยต่างๆแล้วก็มันเป็นการปรับเปลี่ยนพลังงานช่วงนี้ค่ะ ของร่างกายของเรามันส่งผลทั้งหมดเลยเพราะว่าเป็นการปรับเปลี่ยน ระบบของร่างกายของเราแล้วก็ ระบบพลังงานของโลกด้วยเพื่อเข้าสู่มิติที่5คือโลกยุคทองใหม่ของเราค่ะ การที่ เราจะผ่านขั้นตอนนี้ไปได้เราก็ต้องสร้างพลังงานความถี่ของเราให้สูงขึ้น พากันทำสมาธิฝึกจักระส่งฮิว เชื่อมต่อกับพลังงานของธรรมชาติให้มากๆแล้วก็ ทำจิตให้ร่าเริงสดชื่นแจ่มใสมีแต่พลังงานบวก เพราะว่าพลังงานพวกนี้ มันจะ ส่งผลให้เราเนี่ย เกิดอาการปั่นป่วนเหมือนโลกของเราที่กำลังปั่นป่วนแต่เราก็ พยายามทำจิตเราให้มันสงบ เยือกเย็นแล้วก็สดชื่นแจ่มใสไว้ร่าเริงไว้แล้วก็ มองดูมันมองการล่มสลายของ โลกเก่าสิ่งเก่าหรือว่าการชำระล้างร่างกายของเรา ทิ้งสิ่งเก่าๆความเชื่อเก่าๆออกไป เอาข้อมูลเก่าๆที่มัน โดนครอบงำมาเนี่ยให้มันโละออกไปเลยตัดออกไปไม่ต้องคิดถึง อะไรที่มันแบบเจ็บปวดหรือว่าตกค้างหรือว่าสิ่งที่ทำให้เราบั่นทอนให้เราต้องย้อนไปเรื่องอดีตเก่าหรือเสียงความเจ็บปวดหรือว่า ความทุกข์ต่างๆเนี่ยให้มันตัดออกไปที่เป็นพลังงานลบพลังงานเก่าเนี่ยค่ะ พยายามสร้างพลังงานใหม่ พลังงานที่ดีสดชื่นสดใสคิดบวกอย่างเดียว สิ่งนี้มันจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็ พร้อมรับกับพลังงานใหม่ๆเพื่อให้ร่างกายของเรา เหมาะสมกับ กายใหม่ที่มีออร่า เหมาะสมกับมิติใหม่โลกมิติที่5ของเราค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ที่ค่อยๆพูดช้าๆเพราะว่า กลัวทุกคนจะไม่ค่อยเข้าใจมันก็ต้องมีช้าบ้างเร็วบ้างนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ